แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เออสตีเพื่อนชาวกิโลเมตรทุกคนเนาะวันนี้นะก็มาพบกับเล่นก่อนปรับกันนะผมก็ในเล่นก่อนปรับคลิปนี้นะผมก็จะเป็นการเล่นคุกกี้2ตัวที่มีรายชื่อมี skin ออกมาแน่นอนแล้ว หลังจากที่มีคลิปอัปเดตมานะผมนั่นก็คือมูสราสเบอรี่เนาะแล้วก็เป็นไซบอร์กนะผมจริงๆมีอีกตัวก็คือโดนัทนะแต่ว่าโดนัทเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าจะอัพในการอัปเดตต้นเดือนนี้นะผมแล้วก็มันโผล่มาแค่แบบ skin นิดนึงนะไม่รู้ผมดูข้ามไปหรือเปล่านะผมแต่ว่าก็คือเขาไม่ได้บอกว่าจะอัพภายในต้นเดือนนี้ ดังนั้นคิดว่าโดนัทเนี่ยก็เลยจะอัพน่าจะช่วงตอนกลางเดือนหน้านะผมพร้อมกับ Legendary ใหม่ที่จะมากลางเดือนเนาะก็เลยจะเล่นแค่2ตัวก่อนที่จะ buff ในช่วงอัปเดตพรุ่งนี้นะผมโอเคก็มูสราสเบอรี่นะผมเท่าที่ผมลองไป test จังหวะมานะปรากฏว่ามันเป็นตัวที่เป็นเก็บขวดเลือดใหญ่แบบ4ขวดครบทุกขวดเลยนะผมก็ไม่เชิงเก็บ4ขวดหรอกเป็นตัวที่แต่ว่ามันต้องใช้เลือดมากกว่า3ขวดนะผมก็คือมันต้องใช้เลือดอีกประมาณสัก 20-30 หน่วยอ่ะมันถึงจะ skill ทันพอดี ซึ่งทำให้ในการเล่นเนี่ยมันก็เลยถ้าเป็นในด่านปัจจุบันก็เลยต้องเล่นแบบเก็บขวดเลือด4ขวดนะผมเซตที่ใช้เนี่ยก็เลยจะใช้เป็นผัด2 lobster แล้วก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์เพื่อให้น้องเนี่ยทำระยะได้เยอะนะผมก็จริงๆ Moose Raspberry เนี่ยถือเป็นหนึ่งในคุกกี้ที่ทำระยะได้เยอะเกือบที่สุดอีกตัวหนึ่งในเกมเลยนะด้วยความสามารถของตัวมันเองเนี่ยความสามารถใหญ่ก็มีความสามารถในการ dash ถูกไหมตัว Candy วิเศษก็มีความสามารถในการ dash นะผมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เหนือความคาดหมายสำหรับผมนะเพราะว่าตอนแรกที่ได้ยินว่าเป็นธีมอวกาศเนี่ยคือไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็น Moose Raspberry นะผมแต่พอเห็นมาเป็น skin แบบ ธีมแบบกึ่งๆล้อเลียน Star Wars อะไรเงี้ย <laughs> ก็เข้าใจได้นะผมเพราะว่าเป็นเหมือนนักดาบไงเป็นพวกฝั่ง Sith เป็นพวก Darth Vader อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆผมก็ไม่ใช่แฟน Star Wars นะผมแต่เห็นเราชอบเท่ดีเนาะก็ดีใจนะเพราะว่า Moose Raspberry ก็เป็นตัวที่เอาจริงๆผมเคยแบบทำนายไว้เหมือนกันว่ามันควรจะได้ buff แล้วนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่มานานมากแล้วนะผมน่าจะสัก3ปีได้แล้วป่ะตั้งแต่ตัวมันมานะผมก็คือยังไม่ได้ buff เลยก็เท่ากับว่าเหลือแฟนนางแล้วนะเหลือน้องกุหลาบอีกตัวที่ยังไม่ได้ buff นะผมก็รอกุหลาบเหมือนกันผมก็ชอบกุหลาบนะ แต่ก็ต้องรอไปก่อนเพราะว่ารอบนี้มาแค่ตัวของ Moose Raspberry แล้วก็ตัวของไซบอร์กนะผมแต่ยินดีกับไซบอร์กด้วยเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวค่อยพูดตอนเล่นไซบอร์กอีกทีนึงนะผม โอเค ก็ตัว Moose Raspberry เนี่ยถ้าที่ผมเล่นมาไม่รู้ว่ามันเป็น trick อะไรหรือเปล่านะผมคือไอตัว skill สัตว์เลี้ยงอะผมไม่รู้ว่าถ้ามัน dash พร้อมสัตว์เลี้ยงอะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะผมพูดไปก่อนคือผมไม่มั่นใจว่าถ้า dash ไปพร้อมสัตว์เลี้ยงอะมันจะทำให้สัตว์เลี้ยงทำงานเร็วขึ้นนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนเร่งให้สัตว์เลี้ยงอะผลิตเร็วขึ้นนะผมอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะแต่ไม่รู้ว่ามันเร็วขึ้นมาเท่าไหร่นะผมน่าจะเร็วขึ้นมานิดนึงนะ ถามว่ามีผลไหมเวลาเล่นผมรู้สึกว่าไม่ได้มีผลมากนะผม <laughs> การที่ cooldown เร็วขึ้นนิดนึงถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะผมดังนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากเนาะแล้วก็ความพิเศษของอีกอย่างของมูสราสเบอร์รี่ที่ผมลืมพูดไปก็คือตอนมัน dash เนี่ยมันเป็นซูเปอร์แม่เหล็กนะผมดังนั้นมันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก็บเยลลี่หมีรุ้งตอนใช้ skill ได้ง่ายนะเป็นตัวที่พลาดเยลลี่หมีรุ้งยากนิดนึงนะผมแต่ถ้าจังหวะไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> คือมันจะดูดเป็นซูเปอร์แม่เหล็กเฉพาะตอน dash เท่านั้นนะผมอ่ะโอเคก็เนี่ยเห็นไหมว่าเลือดเนี่ยมันเหลือแบบค่อนข้างปิ่มๆพอดีพอดีนะผมก็ถ้าผมไม่ลงหลุมเนี่ยเลือดมันจะเหลือเยอะกว่านี้ไงดังนั้นก็ลงหลุมไปเลยเพื่อเอาระยะเพิ่มนะผมก็จะเป็น trick ที่เอาจริงๆก็เล่นกับหลายๆตัวได้นะสำหรับตัวที่จังหวะระยะเกินอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเอาจริงๆตัวมันเป็นตัวที่จังหวะดีไหมมันก็ถ้าเทียบในจังหวะปัจจุบันก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะคือเมื่อก่อนเนี่ยจังหวะแบบนี้ถามว่ามันพอดีเป๊ะเพราะว่ามันเอาไว้เล่นด่านตัวของ land 8ซึ่ง land 8เนี่ย pattern ขวดเลือดมันจะมีความพิเศษคือมันจะมีขวดเลือดเล็กอีก2ขวดเพิ่มขึ้นมาอ่ะมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมมูสราสเบอร์รี่เนี่ยเล่น land 8แล้ว skill มันพอดีแล้วมันเหลืออีก1ขวดเลือดอีก1ขวดใหญ่ให้ผัด2เก็บนะผมแต่พอมันมาเป็นจังหวะปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีนะผมดังนั้นก็เลยต้องให้มันเนี่ยไปเก็บขวดเลือด4ขวดอ่ะซึ่งผมคิดว่าเขาก็น่าจะปรับจังหวะนะเพื่อให้มันเข้ากับการเล่นใน land ปัจจุบันมากขึ้นนะผมอาจจะปรับ cooldown ให้นานขึ้นหรือเปล่าเพื่อให้มัน skill ได้แบบพอดีกับเลือด3ขวดอะไรเงี้ย หรืออาจจะปรับให้ skill ใช้ได้จำนวนครั้งน้อยลงหรือมากขึ้นอ่ะเกมเป็นการปรับ cool time เพื่อให้จังหวะมันพอดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ปรับเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมก็ต้องดูเซตอีกทีหนึ่งนะผมว่ามันจะทำแต้มได้ดีหรือเปล่าเพราะถ้าที่เห็นว่าอย่างที่เห็นว่าด้วยความที่ตัวมันเก่าอะเนาะแต้มมันก็เลยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะผมอ่ะโอเคตรงจุดเมื่อกี้นี่ผมสไลด์ไม่ทันนะผมเลยเลือกที่จะโดดยื้อไปเลยนะผมเพราะถ้าเมื่อกี้ผมดื้อสไลด์ต่อผมจะกลายเป็นว่าผมจะ ยืนตุยไปนะมันจะทำให้ระยะลดลงนะผมขอเลือกที่จะกระโดดดีกว่าเนาะจริงๆถามว่าผมว่าผมเล่นเซตนี้เป๊ะไหมก็ไม่เป๊ะนะผมคือผมไม่รู้ด้วยแหละว่ามันจะปรับจังหวะไหมผมก็เลยเล่นแบบให้มันพอดีจังหวะโอเคโอเคแล้วกัน skill ท้ายอะไรเงี้ย อ่ะโอเคทุบปิดท้ายไปนะผมโล่ชนไปเลยนะเพื่อให้ทุบได้นะผมก็จบที่620ล้านก็แต้มน้อยนะอย่างว่าตัวมันเก่ามากแล้วนะผมมันไม่เคยได้ buff ด้วยเนาะก็ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคเรามาสู่เซตที่2กันที่จะ buff ใน patch หน้านะผมก็จะเป็นคุกกี้ไซบอกเนาะก็ไซบอกเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะตอนที่มันมาเป็นหนึ่งในคุกกี้ตัวนี้ที่ผมค่อนข้างแบบมีความหลังกับมันเยอะนะเพราะว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมแบบกำลังเริ่มเล่นเกมแบบจริงจังแบบช่วงนั้นเลยนะผม ไซบอกเนี่ยก็เลยเป็นหนึ่งในตัวที่ผมปั้นติด ID ไว้ในช่วงนั้นนะแล้วก็เป็นตัวแบกประจำ ID ด้วยนะผมด้วยความที่ตัวมันค่อนข้างแบบทำแต้มได้เยอะนะในสมัยนั้น คือไซบอกเนี่ยเท่าที่ผมเล่นมานะเป็นตัวที่ skill นานมากนะผม <laughs> คือกว่าจะใช้ skill ทีเนี่ย cooldown เป็นน่าจะเป็นหนึ่งในคุกกี้ที่ cooldown นานที่สุดในเกมแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยมันต้องเก็บไอตัวที่มันเป็นแบตเตอรี่เม็ดเล็กๆอันนี้นะผมซึ่งมันต้องเก็บเท่าไหร่มันต้องเก็บ6อันหรือ7อันนี่แหละซึ่ง cooldown อันนึงค่อนข้างนานนะอย่างที่เห็นว่ามันไม่ได้มาเรื่อยๆนะผมมันค่อนข้างมาช้านะเว้นช่วงนานพอสมควรคือถ้าเทียบกับพวกตัวที่จังหวะที่มันเป็น skill อารมณ์เดียวกันที่ activate แบบเดียวกันอย่างอะโวคาโดไม่ใช่อะโวคาโดขออภัยนะผม คาปูชิโน่ <laughs> ชื่อมันโดโดโนโนเหมือนกันนะผมก็อารมณ์ใกล้ๆกันแต่ว่าเรื่อง cool time skill อะไรเงี้ยค่อนข้างช้ากว่าเยอะนะผมซึ่งผมคิดว่าเขาก็น่าจะปรับให้จังหวะไซบอร์กเนี่ยมันจังหวะสวยขึ้นนะ แถมไซบอร์กเนี่ยเป็นตัวที่ skin น่าจะเป็นรู้สึกว่ามันเป็น skin epic ที่จะให้ซื้อจากร้านค้าอัญมณีด้วยนะผมซึ่งส่วนใหญ่ตัวที่เป็นแลกจากร้านค้าอัญมณีเนี่ย เท่าที่ผมเล่นมานะปัจจุบันก็ถือว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้งานได้ดีมากแต่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะ buff ไซบอร์กจังหวะไซบอร์กเหมือนกันเพราะว่าไซบอร์กเนี่ยในการเล่น land ปัจจุบันก็คือจังหวะไม่ดีเหมือนกันนะครับคือผมไปลองเล่นมาแล้วปรากฏว่าเล่นแบบให้มันกินขวดเลือด3ขวดเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่า มันต้องเลยอยู่แล้วเพราะว่าตัวมันเป็นตัวที่ทำระยะได้ค่อนข้างไกลจาก skill ของมันเองนะครับผมแล้วก็เท่าที่ผมลองมาเนี่ยต่อให้เก็บขวดเลือด4ขวดก็ไม่สามารถ skill สุดท้ายทันได้อยู่ดีดังนั้นก็สู้ใส่เป็นทำแต้มล้วน3ชิ้นแล้วก็เก็บ3ขวดแล้วก็ปล่อยมันตายไปดีกว่านะอันนี้คือในหลักๆที่ผมเล่นนะดังนั้นเรียกได้ว่าคุกกี้ทั้ง2ตัวที่มาใน patch ปัจจุบันที่จะ buff ใน patch หน้าเนี่ยที่จะถึงเนี้ยก็ต้องเป็นตัวที่ควรปรับจังหวะทั้งคู่เลยนะ <laughs> อย่างว่าตัวมันเก่าแล้วเนาะคือตัวส่วนใหญ่ไอ้พวกเรื่องปัญหาเรื่องจังหวะเนี่ยมันจะเป็นกับตัวเก่าๆนะพวกตัวใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นเนาะแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพราะว่าบางทีการที่เกมอยากจะแกงคุกกี้เก่าๆด้วยการปรับจังหวะใหม่ทิ้งดื้อๆก็มีเหมือนกันตัวอย่างก็เคยเห็นมาแล้วน้องกระเทียมดำก็ไปถามน้องได้เนาะ <laughs> คือตัวอย่างก็มีให้เห็นมาแล้วเนาะมีทั้ง work แล้วก็ไม่ work ถามไฮเดนเยียได้นะผม ถามไฮเดนเยียถามกระเทียมดำได้แต่ถ้าเรื่องความ work ก็ต้องถามไฮเดนเยียนะผมแต่ถ้าเรื่องความไม่ work ก็นั่นแหละหันไปถามกระเทียมดำซึ่งผมไม่อยากให้มันเป็นแบบกระเทียมดำนะผมอยากให้มันปรับจังหวะใหม่นะผมมันจะได้เป็นตัวที่แบบ meta ในการทำแต้มหน่อยแต่ด้วยความที่ตัวทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวที่ทำระยะได้ค่อนข้างไกลนะดังนั้นผมคิดว่ามันอาจจะ meta แค่ในการเล่นชิงถ้วยมากกว่าส่วนใน Breakout เนี่ยอาจจะเล่นได้ในบางเซตบางด่านแต่ว่าถ้าเป็นเบรกไอ้ Wonder Clap เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะผมโอเคปิดท้ายไปที่409ล้านก็อาจจะดูน้อยกว่าผัดไอ้เมื่อกี้นิดนึงนะแต่ว่าต้องเข้าใจนิดนึงว่าเราเก็บขวดเลือดแค่3ขวดนะผมเราเหลือขวดเลือดใหญ่ให้ผัด2อีก1ขวดแล้วก็เจ้าสัตว์เลี้ยงแบตเตอรี่ BB เนี่ยมันช่วยฟื้นเลือดอีก1ครั้ง35หน่วยนะผมก็เป็นสัตว์เลี้ยงกึ่งกึ่งชุบกึ่งกึ่งให้เลือดนะคือมันจะให้เลือดเฉพาะถึงเวลาที่กำหนดถ้าใครนึกไม่ออกก็จะคล้ายๆไอสัตว์เลี้ยงแก้วมังกรอะที่พอเลือดลดไปถึงจุดหนึ่งแล้วอะมันจะฟื้นเลือดขึ้นมานะผมถ้าเป็นผัดแรกเนี่ยมันจะฟื้นเลือดให้35หน่วย3ครั้งมั้งถ้าผมจำหน่วยไม่ผิดนะแต่ถ้าเป็นผัด2เนี่ยจะเหลือฟื้นแค่1ครั้งนะผมดังนั้นในเรื่องของการให้เลือดเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับพวกสัตว์เลี้ยงชุบอะไรพวกนี้นะ อารมณ์ใกล้เคียงกันนะผมคือมันเป็นสัตว์เลี้ยงให้เลือดปกติดังนั้นผมคิดว่าไอ้เรื่อง mechanic สัตว์เลี้ยงอาจจะไม่ได้ปรับก็ได้นะเพราะว่า มันพวกสัตว์เลี้ยงชุบหรือให้เลือดส่วนใหญ่ที่มันเป็นแบบให้เลือดเพียวๆอะไรเงี้ยหรือชุบเพียวๆเงี้ยเขาจะไม่ค่อยปรับหรอก มันมีน้อยมากนะผมอย่างมากก็คงอาจจะปรับแล้วเด้งแต้มขึ้นมาเพิ่มอะไรเงี้ยอาจจะมีแค่นั้นแหละแต่เรื่องเลือดอาจจะไม่ได้เพิ่มอะไรนะผมดังนั้นผมคิดว่าตัวไซบอร์กอาจจะปรับแค่ตัวจังหวะคุกกี้นะหรืออาจจะไม่ปรับเลยก็ได้นะผมก็ต้องรอดูอีกทีเนาะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปสำหรับตัวของมันฝรั่งนะผมก็จังหวะจะค่อนข้างสวยนิดนึงนะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเราให้เลือดมาพอดีนะผมอ่ะโอเค ปิดท้ายโดดยื้อไปนิดนึงนะผมก็จบที่622ก็ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึงนิดนึงนะผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย